มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมหลุดบ่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอ้ยจาก 359M หรือ 58M นี่แหละ แม่งติดยากจังวะ 9แล้ว status แม่งกะโหลกอะดิ โอ้โห ดูดิ เชี่ยแม็ก68บวก9โคตรลาว ดูดิ 9 ลงมา 6 ยากเกิน ขึ้น 10 ยังยากอะ เลสมึงจะเยอะไปไหนวะ โคตรยาก โหเลสโคตรเยอะไอ้เหี้ยมึงลงไปรีเถอะกูจะเอาแม็กเว้ย คันนี้โดนไป 500-600M แล้วนุ้ย บางคนบอกยิ่งบวกเยอะยิ่งได้ status โหดแม่งไม่เกี่ยวแม่งแล้วแต่ดวงครับ จริงแม่งแล้วแต่ดวง ดูดิ เนี่ยโคตรลาว ไปดิ เฮ้ยแสงขึ้นว่ะบวก11ว่ะเฮ้ย เฮ้ยแต่กูไม่ดีใจอะ status กะโหลกไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ย แม็ก91แต่เลสแม่งอย่างเยอะเหี้ยไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองมาวิ่งให้ดูครับสปาร์ต้านะ เอาแบบยังไม่ต้องบัฟเดือ แบบใส่ของครบเลย เชื่อไหม ไม่บัฟ341 341ไม่บัฟเดี๋ยวลองแบบบัฟครบเลยแล้วกัน เมื่อกี้341นะ341นะ ถือว่ามาลองรถให้ดูด้วยแล้วกัน แต่ status โคตรกะโหลกเลยบวก11เหี้ยตอนแรกแม็กมาโคตรโหดอ่ะ คลิปก่อนหน้าเนี่ยแม็กมาโคตรโหดอ่ะ บวก2แม็ก50เลส7แม็กนำโคตรเยอะอะตอนแรกอ่ะ เอาเมื่อกี้341นะครับไม่บัฟ354นะครับผม354ครับผม สปาร์ต้า ยังไม่ได้หลังคาเลยอ่ะอยากได้หลังคาสปาร์ต้าเว้ย ไม่มี โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับบวก11นะครับ แต่โคตรกะโหลกเลยดูดิ อย่างลาว แต่เลสโคตรเยอะวิ่งธรรมดาอย่างแรงเลยบ้างเนี่ย เลส172ไอ้เหี้ย ธรรมดา220กว่า เครื่องนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะ